กราบสวัสดีครับเพื่อนๆมาอยู่กับบัดดี้ลอง Extreme นะครับวันนี้ผมจะมาใช้ สุดยอดคอมโบท่าโกรธจัดๆนะครับ <laughs> จะใช้แม่งอย่างเดียวเลยครับไม่รู้โกรธใครมาครับจะเล่นแม่งแบบโกรธโกรธเนี่ยแหละ จะกด hyper แบบไม่สิ้นสุดเลยนะครับมา มาถึงก็ไปข้างล่างครับหือรอโกรธจัดปัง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 เคาะเคาะต่อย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 เคาะปังปังปังงัดเสย uppercut ulti อื้อหือโอ้โห โกรธจากไหนเออเล่นแบบโกรธจัด เล่นแบบเดือดจัดนะครับ <laughs> รอ ไปล่างเป็น hyper นี่ยังไงย่อย่อย่ออัดอึ้งนี่นี่มึงใช้กูซักผ้าใช่ไหมอึ้งอึ้งใช้กูซักผ้าใช่ไหมอืมกรอกน้ำกูก็กรอกแล้วเออนี่เป็นไงโกรธจัด <laughs> แตกไปสิมึงอย่างไวครับไปตั้งแต่สอง เล่นแบบโกรธจัดนะครับ คอมโบนรก กาโดไปล่างก่อนอื้อเคาะหน้าเตะปาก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 อยู่วเข้าไปอื้ออื้ออื้อ ลุกมา มึงลุกมานี่กัดคอไปดิอื้อหือเนี่ยเลือดกระฉูด ควรควรสไลด์เข้าไป นี่กระแทกด้วยไหล <laughs> พี่โกรธจัดแล้วน้อง ช้าอย่างมึงไปทำอะไรกูได้ ไปเป็นมาป่าเจ้าได้นี่มันไง <laughs> โจ้โฮโช เชาะ วิ่ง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 เชาะเคาะเคาะอันติเรียบร้อยครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับรอยี่สิบหกฮิต ขอลายต่อไป บาคูดิวอ่ะ โกดอ่ะ ย่อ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 ฮือชอบปัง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 ลุยต่อปังครับอันติอื้อหมดเกตไปซะอือหือน่าดูดเกตเป็นไงกับพวกเริ่มต้นมันก็แปลงร่างไปได้นี่ขอขวนหน่อย <laughs> โอ้โหดูดเกตอย่างโกงไงครับท่าสองของแฟรงค์ แปลงเป็นม้าป่าครับอื้อโอ้ยใจเย็นพี่น้องนี่แหละต่อหนึ่งสองหนึ่งสองปังปังยาวไปเลยยาวไปเออโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยาวกัน เอ้ยเอ้ยไม่ลงพื้นโอ้โห โอ้ยเลือดหมด สวยละ โอ้ยโดนสวน <laughs> จะสวนกลับครับโอ้ยจอสั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้โหฆ่าตัวตายอย่างไวกูโกรธจัดครับเหมือนเดิมย่อยาวไปแกทำให้ฉันดูแย่นี่ไงอืม ย่อย่อเคาะหน้าเคาะอะไรอื้อโอ้โหเลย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 เฮ้ยนี่ท่าอะไรมึงอือ เคาะวิ่ง แปลงร่างต่อนี่นี่ ถ้าใช้ hyper มันจะเสียเลือดเยอะนะครับทุกคน อย่างที่เห็นครับ hyper ของแฟรงค์ที่ผมใช้นะ cancel ในทุกท่า มันก็เลยยาวแบบนั้น อื้อจับใส่ท่าถอนถอน นี่วิ่ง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 นี่ นี่ไง โกตอครับ <laughs> กด hyper อย่างเดียว ย่อ ฮึบ อืมหลบดิ หลบดิ วิ่งต่องัดขึ้น ปังปังต่อครับ เรียบร้อยอย่างนี้ นี่อืมวิ่งวิ่งโดดกลับสไลด์หนอนเรียบร้อย <laughs> เล่นเชิงหน่อยครับจะเจอคนกัน อืม ขอจับใส่ท่าหน่อยนะอื้อ ยก วิ่งต่อ วิ่ง อุ้ย โกรธแล้วโกรธต่อ <laughs> ย่อชึบโอ้ยมีติดตัวไม่ติด คีย์บอร์ดกูน่าจะพังแล้วแหละตัวเอ็นแป้งนี่ไง <laughs> เคาน์เตอร์ดีจังวะโอ้ย โกรธต่อครับนี่เห็นไหมเลือดจะหมดครับผม นี่ไงนี่ไงเล่นระยะก่อนครับอืออือช็อตช็อตหลอก ผลักเข้าไปทีนี่ช็อตหลอกต่อ Ultimate Chicken เรียบร้อยก็พาบินขึ้นไป <laughs> เป็นไงให้มาเจาะล่างแล้วก็ ulti อืม ขอรายต่อไปโอ้เจอยูโกครับ น้องชายหรือพี่ชายฝาแฝดของข้านี่ไงนี่นี่เคาะหน้าหน่อยเคาะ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 หน้าหน่อยเคาะอือพอก่อนพอก่อน โกดนี่โกดต่อครับ <laughs> โอ้พื้นร่วงก่อนนะครับ เลยเดาะไม่ขึ้น นี่ไง โจะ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 นี่ไงกาดแตกขัดคอปิดฉากมาเรียบร้อย <laughs> เจอเซตเหมียวเข้าไปครับโกรธจัดนะครับเมื่อกี้ โกรธต่อครับกด hyper รัวๆครับอี้อื้องัดกูกดไม่ติด ว่าคีย์บอร์ดกูมีปัญหาแหละ <laughs> นี่ไงนี่กดไม่ติดก็กระแทกท่าอื่น นี่กลับร่างไปซะท่ายึดเกต <laughs> โอ้โหโกตอนี่วิ่งวิ่งวิ่งตัดมุมเข้าไป อะไรก็พวกเฮ้ยใจเย็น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 นี่ <laughs> เป็นไงเจาะล่างโอเค มากดเคาน์เตอร์ใส่พี่กับอีหนู ขอลายต่อไป โกรธจัดอู้เจอกับมาเวลนะครับ โกรธต่อครับวิ่งวิ่งโชะนี่คอมโบนรก เซตเมียวสูตรเหี่ยวเสียวเตี่ยว ย่อ <laughs> อุ้ยอย่าเตะอย่าเตะ จะมากไปแล้วนี่เป็นไงเจาะล่างอันตี <laughs> โกรธต่อครับ รัวอย่างนี้วิ่งวิ่งงัดขึ้นนี่ <laughs> ลงมาก่อนเพื่อนลงมาลงมากันอยู่ได้ กูเจาะล่างแม่งเลยนี่ขโมยเกต <laughs> เป็นไงกับพวก ไม่ต้องแปลงมึงอะร่างอะ <laughs> โกโต ย่อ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 นี่ไงวิ่งยาวไปอย่างหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนอุ้ยอุ้ยอือหืออือหือ นี่ไงนี่ไงอย่าเถียงอย่าเถียง อย่ามาเถียงกับพี่โอ้ยโดนเคาน์เตอร์โอ้ ขาฉันโอ้กลับร่าง นี่ไงย่อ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  วิ่ง มาดิมาดิมาดิโอ้โหโดนขย้ำคอ เออ ใจเย็นใจเย็นเอื้อนเชิงไว้ชึบสกายหนอน นี่ไงเฮ้ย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 ไปล่างก่อนเฮ้ยโอ้โห ultimate ดักอะโอ้ยมึง อย่างนี้ต้องโกรธต่อ แปลงร่างอืมไฮบิส hyper ย่อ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  นี่ไงเคาะหน้าเคาะล่างเป็นไง วิ่งต่อ นี่ไงควร เฮ้ยโอ้โหแม่งถ่วงเวลาได้ดีจังวะ นี่ hyper กูจะหมดแล้วหมดแล้วต่อยธรรมดาไป โอ้ยโกรธต่อครับไม่ไหวแล้วนี่ไงเคาะกลับเคาะบ้างเข้าไปครับ ถอยมา ultimate เรียบร้อยครับหมัดไฟเยอร์มึงมืด <laughs> พาบินไปสิพวกอืม ฟินเวอร์ โอ้โห stage เจ็ดเจอกับช้างครับมาเลยพี่ไม่กลัวอีกแล้วโกด เจาะล่าง ulti นี่เป็นไง <laughs> วิ่งมาทำไม <laughs> อืม โย่ชับชับ ชึบอุ้ยกิ้งกิ้งนี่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 ไงอีกรอบอีกรอบอุ้ยหมดแล้วอะ เฮ้ยโดนทุ่มโอ้มันกด hyper ทุ่มใส่ แรงด้วยประเด็น โอ้ อย่างนี้ก็โกรธต่อ อ้าว <laughs> ไอ้ฆ่าตัวตายกด hyper แม่งหมดเอื้อนหมดโอ้ยด้วยโดน ulti โกรธต่อครับแกทำให้ฉันดูแย่ไอ้ช้างนี่ไงโย่ อึ้งกูจะไม่ปานีมึงอีกแล้วคอมโบนรกชุดแตก นี่โดดกลับมาก่อนสไลด์กลับ <laughs> เจาะล่างยืดระยะ ulti ครับนี่ขโมยเกต <laughs> ไงกับพวก มึงจบแน่อุ้ยอุ้ย มึงจบแน่อุ้ย จับใส่ท่านะกัน <laughs> ประมาทไม่ได้เลยนะครับโอ้โหเหลือกระติ่งเดียวแม่งก็มีฤทธิ์เดช อืมมานี่สิหนู ขอโกรธหน่อย ชนเข้าไปเอาไม่ถึง นี่ไงสไลด์ล่างปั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 งโอ้โหแม่ง ตึงยังวะ นี่ไงเจาะล่างอันไปอื้อกลับล่างไปซะ <laughs> กูก็โกรธต่อย่อนี่เคาะเคาะเคาะอืมเป็นไง นี่นี่เล่น hyper ต้องบุกอย่างเดียวนะครับ เพราะมันเสียเลือดแล้วก็เปลืองเกจด้วย นี่ไงโอ้โห จบได้อยู่ <laughs> ตัวสุดท้ายนะครับทานอสนะครับโคนอส <laughs> ทานอสนะครับ โอ้ย จบมากไปแล้วกูเจาะล่างนะฮะกูเจาะล่างนะนี่ไงนี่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  โอ้โหแม่งกันดีว่ะ กูแพนกวินจักรพรรดิ สไลด์ยืด โดนนี่อย่างงี้นี่นี่เต็มหลังกดต่อปังปัง โอ้โหแม่งตึงตึง ตึงนักเหรอมึงโอ้ย นี่ไงอันติไปทีนึงตึงนักใช่ไหมมึงอะ เรียบร้อย ไม่กดดีกว่าเดี๋ยวกดเดี๋ยวกูตาย อุ้ยอือหือ นี่สไลด์ไปอุ้ยไม่ตายไม่โดน นี่ไงปาดร่างไปที <laughs> หัวทิ่ม <laughs> โอ้ย ตึงจริงๆโคนอส อย่างนี้ต้องกด โอ้ยโอ้พุ่งไปไม่ถึงโอเคกดตรงหน้ามันได้แหละ ลุยต่อ ย่อ นี่เจาะร่างอันสติ อืมท่าประจำนี่นี่นี่ เจาะร่างอันติกับร่างเดิมไปซะขโมยเกต <laughs> แปลงร่างไม่ได้ ไงกับพวกอุ้ยอืม ท่าวิ่งแม่งแรงว่ะกดออกมากดต่ออื้อนี่ไงกูกด เห็นไหมเนี่ยโอ้โห เนี่ยทุกคนเห็นไหมถ้ากด hyper มันจะเสียเลือดเยอะมากนะถ้าสังเกตตอนที่ผมใช้อะ ย่อโกดต่ออืมอืมไอ้งัด ชิงขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกทำให้ฉันดูแย่นี่ นี่ไงปิดฉาก ultimate จบครับโอ้โหเรียบร้อย การจะใช้ hyper แบบว่าต้องใช้ให้คุ้มค่าต้องเหลือเลือดน้อยๆครับทุกคนเวลากดจะไม่เสียเลือดนะ แล้วก็บุกศัตรูให้เต็มที่นะครับ ศัตรูเลือดเยอะแค่ไหนเราก็เอาคืนมาได้นะถ้าเรา ใส่เต็มกำลังแล้วศัตรูก็หลบไม่พ้นอย่างเงี้ยโดนเต็มๆครับถ้าใช้ hyper ให้คุ้มค่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปโกรธของผมนี่แหละกด hyper รัวๆก็จะประมาณนี้นะ hyper ของแต่ละตัวก็จะมีความสามารถพิเศษไม่เหมือนกันนะครับอย่างของแฟรงค์นี่ก็ cancel ทุกท่าครับที่ผมใช้ให้ดูก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ครับ